สวัสดีครับพี่น้องชาวอ่า อ่า เฟซบุ๊กทุกท่านนะครับอ่า YouTube ช่องพญายอ่าบ่าวรับพามวลนะครับ มื่อนี้ผมอ่าได้มาล่ำให้พี่ให้น้องฟังนะครับซอยคอมเมนต์ให้ผมเลยนะครับเด้อ <laughs> ฝากพี่ฝากน้องเลยนะครับเด้อ ฟังลำเรื่องต่อก่อนนะครับเนาะ โอ้ ย โอ้ยโอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องลาย ภายหน้านอนกล้วยตูดอน ลาว่าสิได้กินตอนเฮ็ดปุ่นเฮือนแล้วก็แล้ว สู่คนเฮือนแล้วก็แล้วบ่มีมือ ได้แต่คอยบ่มีมือ สี่สองเอ็นก็มีเว้น เอ้ยโอ้ยลันนา ลามาบัดนี้ฟังก่อนทางศรัทธา พอแต่ไก่เดือนหาคิงหันตาและดูพาน เดือนหกมาปีขานฟ้ามันห้องตึงตังทะลังเต้า ดอกเงาฝน กบเขียดมันห้องจนจนใบไม้ปงพวงเขียวพืชสาใบสีไว้วางโอ้ยกลางก่อเอ้ยดอกพวง คน ต้นไม้กำลังจีจุ่มจอกำลังก่อได้แตกงาฝนตกมาโอ้ยน้ำหงห้วยมักตู เดือกที่ตม ฟังเสียงขอคุยห่าวอยู่หัวหน้าเด็กน้อยไหล ผู้ไถหน้าไถให้เสียงฮือฮือทั้งพองไห้ มาเขาโค้ง ให้ยางไว้ ละมาบัดนี้เดี๋ยวลงไปทงนา กามันกองพ่วงเขียวเจ้าของเที่ยวเอาปุ๋ยไปหวานลงดอกหนองน้ำลกกาดำได้สามมือผัดติดตมถอนห่างไกล บ่ท่านดนผัดก่อใหญ่น้ำใสใสกูงามโคงผัดเจียวยำดอกอยู่แจง ละแม่บัดนี้ดอกหญ้าแม่ ฟ้าสีข้ามกำลังสีก้าวแก่ประวัติเก่าเมืองหนองหาน บัณฑิตการผู้เคยเห็นโปรดจงเป็นนอกผู้เขา ฟังแต่ผมคนเฒ่าเพิ่นจะมาดอกหลายเส้น คนเดี๋ยวนี้บ่ท่านเห็นพญาของเด้อไอ้ลาจักเป็นหน้าผู้จังใด ผู้เขียนก่อนเพิ่นก็ฟังจื้อใดเข้าของเก่าเมืองขี้ตา ละมาติดตามผลงานพวกลูกหลานกำลัง เริ่ม การแสดงในคืนนี้ฟ้าสีคำขอเปิดปอง พวมสักคุมโยกลางนองหาได้งมปลาคอโล ก็ยังสิได้ แม่นใส่แดงแกงนัวลวง โอ้โห ดันนา ขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อที่บังคลิปผมนะครับนะ เรื่องบ้ามถนัดนักหนาเรื่องบ้ามถนัดนักหนาขยับเข้ามาสินวลนงพี่จะขยายแขนวงเป็นจุดประสงค์น้องอย่าให้สนุกหนักหนาไว้ตามตำนาไว้เธอที่บัมพี่จะไม่ให้ช้ำจังหวะจะตำไหนตำมาเบา พี่เมานะจ๊ะคนดีพี่เมานะจ๊ะคนดีนั้นตำสองทีน้องเซทลาไม่ใช่พี่แก่งมัญญา ไม่ใช่พี่แก่งมัญญาน้องเซทลาพี่คอยประคองพี่จะรักน้องก็ตำเบาๆพี่จะรักน้องก็ตำเบาๆต้องเฮามาบังก็เช่นมาตำมาบังคอย คอยยิ้มหวานหวานเด้อละแม่มักน้อยทางไปที่คอยตำขอสูงจากคำขอตำจากคังก็ตำทางหลังข้างข้างอีกก่อนที่สุนทรสิบ่ให้ซ้ำเวลาบำให้คอยตำซ้อนในนาลานวลในนานานาลานวลในนาไอ้นาละคิงบางเอ้ยเอ้ยเคยไทยเมืองกสินเอ้ยกสินเอ้ย ขอบคุณครับ